รถขุดนำเข้าราคาถูกราคาไม่แพง สองรถสวยมีให้ลูกค้าสม่ำเสมอครับ ท่านใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผม วันนี้นำเสนอรถขุด DOOSAN ดี เอช ห้าห้า เจ็ด คันนี้เป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทยสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถขนาด ห้าจุดห้า ตันอยู่นะครับ ไซส์นี้เหมาะมากๆกับงานใช้งานก่อสร้างงานต่างจังหวัด งานเล็กๆน้อยๆหรืองานรับจ้าง ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยครับ หนึ่งเลยที่สำคัญราคาไม่แพงและได้รถขนาดไซส์ ห้าจุดห้า ตันกันเลยทีเดียว คันนี้มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แทร็กเหล็ก ใบมีด บุ้งกี๋ ออปชั่นครบมากๆ บุ้งกี๋หน้ากว้างครับ ฟันยังคมๆอยู่เลยครับ ถือว่ายังผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ สามารถขุดดินได้เยอะ บูมอาร์มยาวสวยเดิม สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ สีคันนี้เป็นสีเดิมๆทั้งคันครับ ลูกค้ามีลาย piping มาพร้อม สามารถต่อออปชั่นหัวสว่าน หัวแยก ได้ครบหมด โลโก้นะครับ เป็นโลโก้ DOOSAN ตรงกลางนะครับ อาร์มยาวสวยเดิม ตู้เก๋งสภาพเดิมๆ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้น ภายในกว้างขวางนะครับ control สั่งการด้วยมันทั้งซ้ายและขวา ผมได้ลองทดลองขับดูแล้ว ขับง่ายมากๆ มือใหม่ก็สามารถหัดขับได้โดยง่ายเลยทีเดียว หน้าปัดเรือนไมล์จะอยู่ทางด้านขวามือคันเร่งนะครับ เป็นแบบคันเร่งสายนะครับ ก็ให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม ส่วนของช่วงล่างมาพร้อมกับตัวแทร็กเหล็กใบดันมีมาพร้อม สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ แทร็กเหล็กก็สามารถลุยงานได้นานๆเลยครับผม เพราะว่าแทร็กเหล็กให้ความทนทานดีเยี่ยม เครื่องเป็นเครื่องขนาด สี่ สูบ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ เป็นปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว คันนี้ราคา สอง รถสวยเปิดเสนอขายให้ลูกค้าเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตอนนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆเลย ราคานี้จบได้เลยครับคุณลูกค้า ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมฝ่ายขายเรายินดีให้บริการครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ หรือติดต่อมาได้ทุกช่องทางโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น ไอ จี นะครับ หรือช่องทางต่างๆ เรามีให้ครบทุกช่องทางครับผม สามารถเข้ามาดูสินค้าได้เลยที่ร้านสองรถสวย อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สามารถพิมพ์ที่ Google ได้เลยนะครับ สองรถสวยพานทองชลบุรี ลูกค้าก็จะมาถึงที่ร้านเลย หรือมาไม่ถูกยังไงก็โทรหาฝ่ายขายได้เลยครับ ฝ่ายขายเรารอ standby ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน วันนี้ห้ามพลาดนะครับ รายการนี้นะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ